ที่สองเขาได้ประมาณนี้ป่า
ยกมาได้ ยกมาได้
เอายกป่าพี่น้องเมืองนู้นหมายหมายที่สองเขาก็จะเอาบักใหญ่เลยโอ้
ฮะ
สะดูหกเซนครับพี่น้องประมาณแปดเซนครับป่า ถ้าเขาว่านั่นบ่เลิกมันกับว่าบ่เซาติดดีนี่เนาะ
บ่
โอ้บักใหญ่ตัวนี้เดี๋ยว
โอ้นี่บักไงโอ้ย
เออบักเอาบักไงก่อนเอาบักไงก่อนส่วนเอาส่วนเอาไงบักไงบักไงส่วนส่วนเอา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 
โอ้โห
ส่วนเอาพี่น้องโอ้
เบิดเบิดพี่อยุตีนกับพ่อตีนนี่
โอ้แตกเลยครับปลานี่แตกเลยครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องใส่มองหาป่าครับพี่น้อง หมายสองครับหมายแรกลงไปแล้วปั้งเลยครับพี่น้อง ป่าหลายครับ เมื่อนี้วันหยุดเขาก็มาหาป่ากันครับพี่น้องประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เขามาครั้งหนึ่งครับพี่น้องนี่ ตะไคร่ตะไคร่มอง มองนี่หกเซนเนาะหกเซนเต็มมือนี่ ก็มี ลูกพี่ออดเอ้ยลูกตากล้องคำสีตามไปครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าไม้นี้ สิปังขึ้นไม้แรกบ่ครับ เอาเอาให้ถึงดินเด้อถึงฟังเด้อพี่เก่ง เอามารัดฟังไว้เลยเนี่ย ให้มันขึ้นโคกคือจังเขาใส่ไม้แรกนะครับ ป่าป่ามันจะเรียนเลาะฟังครับพี่น้อง ป่ามันจะเรียนเลาะฟัง เราฟังเขาได้หลายเติบครับพี่น้อง เฉพาะเราฟังเราฟังนะจุดแรก ลึกบ่ ลึกเขาก็จะบ่ถนัดอีกแล้ว เออพี่เบิร์ดว่า น้ำลึกพี่น้อง น้ำลึกมันกับว่าลึกไปไหนดอกประมาณเพียงคอนี่แต่ว่าเขาเฮ็ดงานลำบากเนาะ
ลูกแห้งว่า ย้อนย้อนไว้ย้อนย้อนไว้
เออยันยันไว้เด้อพี่เก่งเด้อ อ่ายันยันไว้พี่เบิร์ดถิ่มมาเลยถิ่มมองมาเลย โอเค เห็นยันยันไว้ได้ดึง นี่นี่นี่เอาบักไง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 ส่วนส่วนเอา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 
โอ้โห
ส่วนเอาพี่น้อง
คือมาเร็วจัง
มาไว้มาไว้
มันสิรุดมือเลย
มาบ่หลุดมือเขาส่วนเขาส่วนบ่เป็นหยัง บ่บ่เป็นหยังถ้าเขาส่วนนะเออ อันอันนี้บ่อันนี้ย้อนหลังนะเวลาปลด เออนี่โอเคเลยเนี่ยอ่าจับจับ
จับยังได้อยู่
จับ เออจับนี่โอเค
เดี๋ยวนะ
จับน้ำเนี่ย <laughs> เอาน้ำลึกครับพี่น้อง น้ำมันลึกเนาะลึกอีกนิดนึงนะครับต่างกันเออถ้าห้องอยู่ข้างในเนาะจีเขาจะมีมองยืนนะครับพี่น้อง
นี่นี่มันตุบตุบอยู่นี่เดี๋ยวนะ
ส่วน โอ้มันมันออกหลายอยู่ตัวนี้
อยู่ใส่ทั้งคุณ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตั้งกลับมาก็ได้
นี่แม่เมื่อกี้มันหลุดนะมันหลุดนะ
นี่นี่
เอาส่วนส่วนเอาเด้อมือส่วนมือหนึ่งส่วนเอา อย่าดึงตึงเลย ตัวใหญ่ได้ตัวนึง
นี่ดิ
อ๋อปากกระมัง ปลาเพิ่นออกกระช่างใบบัวนี่
ไปงั้นเราไปอยู่
บ่ ปลาเริ่มตื่นนะพี่น้องไหลละ
ตัวที่สี่เนี่ย
ตัวที่สี่แล้ว บ่ ติดขอนเนาะ
หิน นี่ดิ
เอาส่วนเอามือส่วนเอามือส่วนเอามือส่วน
คนแล้วก็
ป่าปลายี่สบมันแห้งนี่ปลายี่สบ
นี่นะไป
เอามือส่วนเอามือส่วน
ไปโซบน
เออปลายี่สบหน่อย กำลังงามพี่น้อง
อีกตัวหนึ่ง
โอ้ป่าหลาย <laughs> ผมไม่ได้ผมผมซอยบ่ได้หลายไปไหนครับ เนาะ อืมป่าติดดี เพราะนั่นบ่เอารถมาจอดตรงนี้เนาะ งามๆส่วนเออส่วนเอาส่วนเอออันนี้ลุมมาเลยลุมมาเลย สวยใส่สวยๆครับพี่น้อง ใส่สวย อ่ะมันติดมันติดบางเทือกระโดดไงดิบางเทือกระโดดหน่อยมันมันมันแบบใครว่ามันมันหลุดนะนี่นี่ส่วนเอาส่วนเอาส่วนเอา
ตัวหน่อยมัน
นั่นแหละ
โอ้
พอมันเอาขึ้นมาขึ้นมาจังไรจะเอาขึ้นมา
น้ำ น้ำมันพอกระเทิน
เออพอกระเทิน แห้งเขาบ่แห้งเขาบ่ถึงครับมันอยู่ลึกเนาะ
เงี้ย
เออ อืมงามๆครับ
ถือก็ได้ตุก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 อยู่
อืมโคตรบัวข้างไหนบุนี่
เออนี่บักหลายนั่นสิบตัวแล้วนี่
เออ โอเคเดี๋ยวไปทั้งนี้ก็ติดเป็นปุ่มเลย เอาส่วนส่วนเอาส่วนเอา เออนั่นแหละย้อนหลังเลยนะตัวนี้นะตัวใหญ่
แล้วท่านแล้วอยู่
ท่านนั่นก็ติดพี่น้องแต่ว่ากล่องไปหาว่าไรครับพี่น้องท่านนี้ก็ติดกัน ไม้สองพี่น้อง ไม้สองคล้องเก่าครับพี่น้อง มือในห้องมาเสียนเก่าแต่ว่าห้องขยับมาอีกนิดนึงครับขึ้นมาเหนือน้ำอีกนิดนึง อีกนิดเดียวครับหมายแรกที่เขาลง
พูดถ้าคุณก็ติด
เออมันติดปลากำลังติดดี เมื่อนี้น้ำเมื่อไหลเป็นโอกาสของเขาครับพี่น้อง มันมันหลุดบ่
ปล่อยไปน้ำ
มันหลุดเนี่ย เอาเฮียปล่อยไปครับพี่น้อง ปลายังเห็นหัวอยู่นี่
นี่เลยนั่งนักอยู่
เออบักเอามาแง่ก่อนเอามาแง่ก่อนส่วนเอาส่วนเอาปลาปลาที่ดีพี่น้องมือนี้มันจะโอ้ยตีนข่อยบักแง่
โอ้ ย เดี๋ยวนะ
เอาฟังนั่นออก
โอ้โห
โอ้อย่าเผายังสูงนะอย่าเผายังสูงนะ เอ้ย
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น
โอ้ปลา ปลานี่ปลาปลานี่ปลาแง่ครับพี่น้อง ปลาแง่ปลาแง่ครับพี่น้อง มีห้องมาหกเซนประมาณปลาแปดเซนครับพี่น้อง
โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอุ้ยหลุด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 
โอ้ขาด
ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
มันยังมันบาดไม่ไหวแล้ว
อ่ามือนี่คนห้องมาหน่อยพี่น้อง ขออภัยครับพี่น้อง เสียงอาจจะดังนิดนึงนะฟ้าอู้ปลาพันธพิษไว้โอ้ปลาแรดปลาแรดปลาแรด
แล้วแล้วแล้ว เบิดเบิดพี่อยุตีนกับพ่อตีนนี่
โอ้ โอ้แตกเลยครับปลานี่แตกเลยครับพี่น้องบอกเลยได้ว่าแตกมือนี่ครับพี่น้อง หาป่าครับพี่น้องไม้สองครับพี่น้องไม้สอง ไม้สองก้องเก่าครับพี่น้องป่าตึมเลยครับ มือนี้ห้องมาลกป่าเนาะพี่น้องเนาะติดป่าว่าพี่เกียง พี่เกียงมาเอาป่านี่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 โอ้พี่เกียงข้างหลังนี่ติดตามหลังนี่
โอ้โห
บักไงบักไงบักไง
ถอยหลังอีกเบิด
เออเบิร์ดเบิร์ดนี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ยแรงมันท่านจะไปใส่หรอกกูเด้
พี่เบิร์ดมาเอาป่ากัน
มันถอยหลัง
อืม นั่นนั่นตัวนึงอยู่หันแหละเอาเอาเอาตัวนึงอยู่นี่ อยู่แต่ตามลุ่มลุ่มมาอยู่รุดหรอกตัวนี้นี่นี่นี่พี่เบิร์ดเอาเอาตัวนี้ก่อนพี่เบิร์ดตัวใหญ่
โอ้นี่เห็นเห็น
อยู่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่พี่เบิร์ดเด้อ อันนี้อยู่ตัวนี้ตัวใหญ่เด้พี่เกียง บักใหญ่เด้ มันยังขึ้นติดยังหนักๆเลยอุ้ย
โอ้ปลาแรด
โอ้ปลาแรดปลาแรดปลาแรดผมปลดให้ป่ะ
เฮ็ดจังได
เอาปลดเองก็ได้เอา พยายามกลับหลังนะครับกลับได้ถ้าส่วนมากปลาแรดมันติดมันจะพันนะ ยังมีอยู่เลยพี่
เอาละเดี๋ยวมันจะกัน
โซเฟอร์โซเฟอร์จะฝากอย่างเมื่อได้มือนี้เด้อ บ่พักเมื่อไงด้วยนี่ เอาเต็มสามถังยังเมื่อเขา โอ้มือนี่แหม เนาะ
มา
ได้ได้ได้บ่ ระวังมันนิดนึง ทำอะไรก็มาเลยตามนั่นแหละขาดก็ขาด เอาทายก่อนทายทายทายผมก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
ไอ้ตัวใหญ่อยู่นี่ไปใส่
เออมันมันหลุด
โอ
เออ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายตาย
มันยังออกอยู่มันก็แรงเขาแรงออกอยู่นี่แหละ
มันบ่มันออกบ่ได้เนาะ
เออถ้ามันอยู่ในมองเขาเห็นบ่เมื่อกี้เนาะเขา เขาได้ตั้งหลายตัวได้ตัวใหญ่อยู่กวกหลักนะ สอนป่าพี่น้องเอ้ย
พูนทั้งหลังกับพอทั้งหลัง
ติดอีกแล้ว เออข้างหลังมันติดกันเจ้าสะเมื่อกี้เขาไปยังไม่ได้กี่เมตรเองนะ ประมาณห้าเมตรพี่น้องไปต้องกลับขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทั้งใส่ป่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันพี่เก่งเพิ่นก็อยากไปหาปลาต่อ <laughs> ผมก็อยากปลดป่ายากยากกันปลดปลาเมื่อนี่เออปลาละถามเขาว่าน่ะบ่เลิกมันก็บ่บ่เซาติดดินี่เนาะ
บ่
โอ้บักใหญ่ตัวนี้เดี๋ยว
โอ้นี่บักไงอู้สองเบิด
สอง เบิดวางไหน
เอาตัวน้อยมา
เอาตัวนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลด พี่เจ๋งถือถือถือกล้องไว้ก่อนเด้อ
เห็นเลย
เออ
เต็มเต็ม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดมองก่อนโอ้
นี่เบิดเบิดเบิด
อุ้ยแปะเบิดไปเอาลิฟต์ตัวใหญ่นะ มันตัวใหญ่มันพยายามมันมันดิ้นแฮงพี่น้อง
เนี่ย เจอสายไฟวะเนี่ย
เขาก็ต้องเขาก็ต้องเริ่มเอาไว้ เมื่อกี้เขาไปขยมก่อหญ้าเนาะเมื่อกี้เนาะ
อู้ตัวนี้ตัวนี้
บักใหญ่ต้องทายเพิ่นดูทายบังดู อยู่บ่ล่ะส่วนเอาเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวแต่ตัวน้อย
เดี๋ยวตัวหน่อยแล้วสั่น ตัวใหญ่ไปแล้วว่าเป็นยังพี่น้องป่าเขาหลายมื้อนี้ ปล่อยเนี่ย
เกือบโลมั้งเนาะ
อืม ใส่เกาะ
เกือบโลเลยเนาะตัวนี้
ตัวไหน
นี่
ฮอดอยู่บ่
บ่ถึงหรอวะ
เออบ่ถึงดอกมันอันนั้นไหม
ทำกันอีกแล้วเบื่อ อิหยัง พันกัน
เออมันพันกงหลักมันอยากพันแฮง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ปลาใส่หกเซนครับพี่น้องประมาณแปดเซนครับปลาเนาะตัวปลาประมาณแปดเซน ก็มือหนึ่งเขาลงไข่หกเซนครับ ยายบัวยาโส ไอ้หมดไป
เดี๋ยวตัวนึง
ยายตัวหนึ่งมักใหญ่บ่
ไหนดอก
โอ้ยบ่เพิ่นมาใส่ซื้ออะไรเนาะเฮาเนาะ แม่นบ่
หมด
เอาพี่เกียงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกียงถือไปเดี๋ยวผมปลดซอยเพิ่นเนาะ
มัน
เปลี่ยนเปลี่ยนมือก่อนพี่น้อง มันเนี่ยพอมันตีกวงหลังมันน้ำตื้นมันดิ่นแห้ง ดิ่นแห้งมันพันหลายไป ไป มื้อนี้เอาก็หาประสบการณ์ในการ ปลดป่าพี่น้อง
กดบ่เป็นนะผม
เออเพิ่นยังบ่ชำนาญปานใดก็ฝึกไปครับพี่น้อง ผมก็บ่เก่งดอกเออปล่อยปล่อยคือกันแหละ เออ ถ้ามันตัวใหญ่เขาก็ถอยหลังพี่น้องมันง่ายตามองเขาบ่ขาดพูดน่ะอยู่อยู่กวงหลักก็ติดอีกแล้ว เนาะกวงหลักเขาก็ติดอีกแล้ว พี่เก่งเบิ่งกวงหลักพุ่น
อู้ ต้องฝุ่นเลย
เออเขาจังมาเอาพี่เก่งให้
เดี๋ยว
นี่นี่พี่เก่งโอ้ยอยู่หม่องเก่าพี่น้องจับส่วนเอาพี่เก่งตัวใหญ่นี่พี่เก่งนี่
นี่ โอ้
เอ้ามันมันมันอยู่ที่พี่เก่งเมื่อกี้นี่
เออ สะบัดเดี๋ยวนะ
บ่ต้องยกสูงพี่พี่ให้มันมันติดให้มันติดอีก
รู้แต่มือ
เออไปเอาจุดหมายเขาเลย ไปเอาจุดหมายเขาเลย เออ
เบิดปล่อยล็อกสองตัวแล้วเบิด ปล่อยแล้ว
พี่เก่งมีแต่บักไงเลยเมื่อเมื่อกี้สองตัวมีแต่บักไงมันจะ เป็นไงพี่เบิร์ด
ล้างเลยเหรอ
บักหลายบ่ออกนี่พี่เบิร์ดออกบ่หมดดิ อันนั้นแหละไว้เนี่ยเขาเห็นตัวมันยังเอา โอ้ไม่ได้ไปใส่พี่น้อง ไม่ได้ไปใส่เลย ป้าโถเบิ่งป่าด้วยพี่น้องเบิ่งป่า เนี่ยเขาลงเมื่อกี้เนาะเขายังมาไล่นี่รอบนี้เขาไล่พี่น้องเมื่อกี้รอบแรกเขา มา
นี่มันท่านในไรก็คือตรงนี้
เออ เขาไล่ออกมาลูกพี่เบิร์ด เดี๋ยวผมหยุ่มตัวฟังไฟ เอาปลดซอยกันบัดนี้ พี่เบิร์ดไล่ก่อนก็ได้เดี๋ยว ให้พี่เก่งปลด เก่งแล้วมาปลดหมานหมานพี่น้องมื่อนี้ เออ
ปล่อยไปอีกแล้วตัวหนึ่ง
เอาพยามันเถอะ
ตัวหน่อย
จับไปพี่น้องเอ้ย ป่ากำลังนี่ใส่งามเอาขี้เขาออกบัด ป่ากำลังงามพี่น้อง ใส่งามนั่นส่วนเอาก็ ส่วนเอากันเด้อพี่เก่งเด้อ โอ้สอนป่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้เฮ็ดผสม
อืม เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
อืม
ต้องหาผู้เฮ็ดเป็นเนาะ
ต้องมึงใน YouTube เอา
เออถ้าสันมันเน่าเขาจะว่าคั่นดีๆแล้วก็เอา เกลือคั่นเกลือแล้วก็เอามาเข้า เออมันกำลังห่าวป่ากำลังห่าวพี่เบิร์ดไล่ออกมาพี่เบิร์ด เอิ้นเขากลางอันรอบแรกอะพี่น้อง เขาปลดเอาตะกกลักอันฟังอันสุดท้ายเนาะมันยังบ่ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้เขายามกลับขึ้นมาแล้วพี่น้อง อันกกลักข้างผุนเขา กกลักผุนเขาท่านได้ยามเนาะเขาใส่มาซื้อเมื่อกี้นี่
อืมปลา ปลาไหลเดียว
มองนี่ปลาไหลเนาะผมว่าเนาะ สุดยอดเลย
กินไปเครื่องข้างหลัง
เฉพาะเฮอนี่นะเฮอถ้าเฮอพุ่นนะ หรือว่าเขาจะไล่เฮอนี่พี่เบิร์ดเอาตัวนี้บกเข้ามาบ่ บกเข้ามาออกมาสินะ เนี่ยมันจะออกมาริมนี่นะประมาณนะ ลักษณะป่ามันออกนะ ประมาณจะมาแบกแบกเข้ามาเนี่ยเขาจะดึงมองเข้ามาสีใดบ่จะตึงเพิ่นบ่ พนักงานเขาว่าเอาว่าหวัดว่าไหวแล้วครับพี่น้อง
ใจว่านึกว่าตะกรวดเดินตามไปเจ๋ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดึงเขามาฟังก่อนพี่พี่เก่งเนาะ มันไก่ฟังพดโอ้พี่เก่งเสียติดน้ำผมเนี่ย
เนี่ย รู้อีกแล้ว
มาเอามาเอานี่ก่อนนี่ ติดแล้วพี่น้องติดเขาเอามาใส่รอรอฟังพี่น้องมันติดดีครับรอฟังเนาะ บางทีมันห่างเกินไป
แต่ฟังกับมือนมือน
กับฟังกับมือนแบบนี้พี่น้อง มันโมเมนดินลมเนาะ ดินมืน เออ เอาหลุดสวย ไปพี่เก่งไป โอ้พี่เก่งนี่ยุขานี่ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ยังอือหือ
ปลากระมังตัวนี้
ปากกะละมังหลาย เป็นไงข้างนั้นเนี่ยบ่ ตึงปะหมานี่บ่
ไปจก
เบิกสายจก
นี่มาแกะปลาแกะบ่ถนัดเลย
เออเพิ่นปกติเพิ่นจกป่าพี่น้องจกมุดจับเอาสั่นเนาะเพิ่นถนัด
ถนัดนักจก
เออมื้อนี้ให้เพิ่นมาปลดป่าเพิ่นบ่มัก ว่ามันเป็นแนวทางว่าสั่น โอ้ติดแล้วบักใหญ่เลยเจ๋ง
เอ๊ะ
เฮีย มาเอากันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เจ๋งเจ๋ง มาพี่เจ๋งมา น้ำบ่อนบัวๆเลยบัดนี้ หลุดไปเนาะเนาะ ผมก็ยังบ่กล้ายกนะ
พี่พี่พี่
เฮ้อ ทับคุณก็เอาเอาเอาคุณก็ก็ได้เอา
เบิด ปลากระสูบ
ปลากระสูบบ่
อะไร เนี่ยมันเหมือนอะไรทุบขาปลาชะโดหรืออะไรวะ
เฮ้ย เหรอ
ทุบขาเลย
เฮ้ย จะดูแหละถ้างั้นอ่ะ ทุบทุบขาหรือมันมันฮุบขา
ทุบขาเลย
มาเอาทางนี้ก่อนมั้งนี่มันติดข้างหลังเก๋งมาเนี่ย
กูย่านเลยแม่งเอ้ยปลาชะโด
จะดูดิ ดูมีรอยฟันอู้ไปแล้วนู่นบักใหญ่เลยโอ้
ฮะ
จะดู
ชะโด ที่มันกัดอ่ะใช่ไหม
โอ้รูเบลอเลยทีนี้ ชะโดเมื่อกี้ตัวใหญ่ตัวเป็น ห้าโลหกโลเลยเนี่ย
พูดปลาชะโดน่ะ
ชะโดชะโด
ขาดเลย
ไม่ขาดมันแต่มันรอดไป ไม่ขาดนะมันรอดพื้นไป
โอ้ย
มันรอดพื้นไป
โอ้ยตายเลย
ดีแล้วมันไม่ขาดอ่ะ ตัวใหญ่เนอะ
กัด
เหร
ย่านเลยเหรอมันกัดแง่งด้วยไหม
เออบนขาด้วยเหรอนี่ห้อยวะ
ปลาปลาชะโดปลาชะโด
ไปไปข้างหน้าก่อนมั้ยเดี๋ยวอันนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมันไม่สุดสักทีหนึ่ง
ปลาชะโดน่ะมันหุบขา
อืมมันก็จะย่านห้องห้องจะย่านมันแหละ เนาะนั่นยังติดเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
เอาวะหัวใจกางเกง
อืมมันไม่เท่าไหร่หรอก
กัดหำเลย
เออถ้าถ้ามันมีลูกมีอะไรมันจะนั่นอยู่ สุดยอดเนาะ
พี่เอาขาลงกัน
ฮะ
มัน ตัวใหญ่ดีว่ะ
บ้านมันไงอยู่นั่น
ขาลง
เหรอ
ขาลงไปมา ฮะ กูย่านเลย
อะไร
โอ้โหแล้วมันกัดมันทันนี่
เอามันออกไปแล้วเอาไปลองดิเอาไปแย่ใหม่ดิ
เป็นปลาชะโดบ่บ่มัก
เดี๋ยว
พอดีเฮ็ดผสม
กำลังงามเนาะ
โซเฟอร์ไปใส่หนอ
มันก็จะไปหาพักผ่อนมันเหลือ โอเคพุ่นนางไปเอาอีกพุ่น
มันไปเดือกิน
มีบ่ ติดเรื่อยๆเหรอผมว่า
อืม
โอ้บักไงเลย บักไงเลยพี่น้อง
มันอยู่ผืน
เออเดี๋ยวหาทางหลอดนะตัวนี้มันตัวใหญ่ มันจะเฮีย
มันจิกไว้ก่อน
อืมไอ้กี่มันแห้งหลายมันจะซ้ำ
นี่
งามงาม อย่างพี่น้องเมืองน้ำดูป่า
อืม
เดี๋ยวเด้อ คัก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 งามหลาย
ตะเพียน
เอาไปเบิ่งอีกมั้ยไปอีก
มาที่โซ่พี่
ไหลมาไหลมาออกมาเรื่อยๆล่ะนี่
พี่พี่
อืม
ยังไงเลย
อืมหลังไงส่วนเอาเด้อปล่อยเลยแต่สั่ง มันตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่พี่น้อง นี่จะตัวอ้วนเลย ตัวใหญ่อ้วน
ตัวงามจังเนาะ
เออตัวงามครับโอ้พี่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 อยู่ขาผมพี่ มันมันสังเกตว่ามันมันสนมองมันไปไปว่าเป็น โอ้รุดแล้วตัวนี้ขาดตัวใหญ่มั้ง
ฟ้าบ่เคยพอมองเนาะ
เออป่าบ่เคยพอมองเขาเอื่นว่านั่นหมอสะดวกมันออกหูนั่นบ่เมื่อกี้นี่นะ
เฮ้
หูหูหลังเจ้านี่ นี่นี่
นี่นะ
เออ
คุบก็ว่าสั่นล่ะนะ
เออวานบ่ขาดบ่แม่นได้มันขาดเนาะ มีบ่
เอาไป
ปะ
ไอ้นี่ไล่บ่ออก
เออมันไล่บ่ออก
มันเสียงโศกมาเนาะ
อืมแต่ว่าที่มันออกมันตื่นเฮาเนาะพี่เบิร์ดเนาะ
อยู่ข้างล่าง นู้นน่ะเสียงอยู่ข้างในน่ะ
เออมันตื่นมันตื่นเฮา ลองหยุ่มหยุ่ม เอาพี่เบิร์ดไล่ไล่ไปสุดเลย ไล่ไปสุดเลยให้พี่เก่งปลดน้ำก้น สังเกตว่างานมองไหนเฮาท่านอะไรมันแตกดุ่งออกมาหลุดไหม บูนบักหนึ่ง
เหยียบปลา
พุ่นโดดไปพุ่นเห็นปะ น้ำแตกเลยพุ่น
โดตัวนั้น
เนี่ยมันดูอยู่ โอ้กำลังหลายหลายคนยองเนาะ
น้ำบ่ไหลเข้ามาตีอยู่ปลาเนาะ
แตกปุ๊บ เออน้ำน้ำไหลน้ำบ่ไหลนี่กำลังดีเลย เอาเฮ้อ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 ป่าตรงนี้มันน้ำเลิกเด้
ยัง
เออเฮ้อเฮ้อไปไหมเฮ้อเฮ้อไปไหมให้พี่เก่งเนี่ย
โอ้เนี่ย อืมคืนกัน
ติดติดที่เราบอกเก่งและเฮ้อไปไหมนะ มันน้ำเลิกพี่เก่งปลดบ่ถนัด สายปลดห้องอ่อนถ้าน้ำเลิกห้องก็ยืนยืนไม่ค่อยได้พี่น้องน้ำเพียงคอมันก็ ปลดป่าลำบากแหน่หน่อยนึง เดี๋ยวให้น้องเพิ่นอัน อันหื้อปลาให้จักหน่อยนึง หื้อปลาให้เพราะเอา ตะไคร้
โอ
ติ้ดแล้วครับอย่าอย่าอย่าดึงให้มันตึงนะพี่เก่งนะ
ยตัวนี้
เออเอาตัวนี้ก่อนตัวน้อยปล่อยไปก่อนส่วนเอามือส่วนเอา
บ่ชำนาญปานใดแต่ปวดปาก
อืมคอยเฮ็ดไปแหละเดี๋ยวเขาก็เรียนรู้เรื่อยๆ เดี๋ยวมาสองรอบสามรอบก็ว้าย สุดยอดอันนี้ตัวน้อยๆเอานี่ตัวปลามากพี่เก่งนะ เนาะ
เรือลาบ
เออ
ลาบแซ่บ
มันดีที่ปลานี่
อืมอืม
ตากแดดมันยำๆนะ
ผมมาตัวหนึ่งได้หมก
อ๋อ
ว่าแล้ว
โอ้ปลาเนี่ยตัวนึงไกลๆมือเนี่ยพี่น้องมันติดไปเรื่อยๆไหมมันแลนมันแลนเลาะเราเกี่ยวตัวเขาเนาะ ปลาไหวบ่ล่ะบดไหวบ่ทั้งนั้นนะ ตึมบ่บ่บ่คือทั้งพุ่นบ่ ปลาบ่คือทั้งพุ่นเล่นบ่
มันไหลลงหลังหมด
เออมันไหลลงรางพี่น้องมันไหลไปตามน้ำเนาะเวลาเฮากลางมองมันจะ ไหลไปอยู่ทางไทย อันนี้ก็ไม้สองครับเขาหยามมาบรรจบกันแล้วครับพี่น้องโอ้เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ส่วนเอาเด้อส่วนเอาเด้อโอ้
โอ้สอง
บอกไงเลยสามครับพี่น้อง
โอ้สามสี่
สามสี่พี่น้อง
เงินเด้อ
อืมบอกไงเลยแบบนี้ พอได้บ่พี่เก่ง มองอันมองหกเซนคือจะกลายเป็นมองสิบสี่แล้วเนาะนี่เนาะ <laughs> เออย้อนหลังนะ มันจังบ่ขาด เห็นบ่พอวะ
กันเดินหน้าขาดมุน
เออมันตัวใหญ่มันประมาณมองมองแปดเซนนะพี่น้อง แต่ว่าผมอยากเอาอุ้มอีกนะ
มันบ่ปลอดภัยใช่
พี่เบิร์ดปล่อยอ่ะ อ๋อไม่ได้แตวเลยนะเมื่อกี้นะไม่ได้แตวเลยนะเออกล้องไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
ทำนิ่งเลยนะ
เออทำนิ่งทำเนียนเลยนะ
ปั๊มเยอะเกินพี่
ปลามันเยอะเกินพี่เบิร์ดว่า ไหล
เอาอย่า ยังยัง
ไหลหลีพี่น้องปลา อันนี้หมายหมายสองพี่น้องหมายสองหมายที่สองเขาตึมครับหมายแรกผมก็ว่าหลายเติมเนาะหมายนี้ก็วันคักเติบอยู่ เป็นไหนเนาะพาเขาไปถึงเป็นไหนเนาะทั้งถึงเนี่ยพี่น้องแยกไปถึงถึงเลยเนาะ
ดูเดือดเลยทันที
ฮะ พี่เบิร์ดเขาขึ้นถึงไปเรื่อยๆบอกขึ้นเยอะลงไต่พอ
ก็ว่าอยู่เลย
หลายใจเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าผมว่าลงตรงไหนกับกับบ่พลาดนะเนาะ
เนี่ย
มันผมว่าบ่พลาดหรอกแต่ว่าเขาเนี่ยเริ่มเมื่อยแล้วพี่น้อง
สายปลามัน
อ่ะเบิ่งดูบัดนี้ เอาปลาขึ้นไปไว้ก่อนบ่ฮะคุณไปปลด้
โอ
เอาลอดลอดมองไปเลยลอดมองไปเลยที่
นะตาม
เออข้ามไปเลยข้ามไปเลยกดข้ามไปเลย เบิ่งระวังแต่อันนี้เอาไว้ทั้งนี้เลยเอาไว้ทั้งนี้เอาไว้ไม่ต้องยกไป มันหนัก ปลาไหลแล้วครับพี่น้องมันหนักแล้ว เอาปลดปลาช่วยกันพี่น้อง
โอ้
อืม
ยปลาตองหลายๆ
ได้ได้ปลาลาบแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาบูอยู่ใส่ปลาบู
ปลาบู
ปลาบูเตะหลัง
อืม
ปลาพี่ใหญ่
ปลาเป็นตะสะอ่อนพี่น้องเอ้ย มันอยู่บ้านเฮาบ่เห็นงานโรงงานนะผมว่านะ แต่ว่าแถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดนากุ้งกันครับพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดนากุ้งกันเขาเจ้าบ่ใครมีเวลามาหาคือจังเฮาเนาะ
โอ้ปลาตอง
เอาเมื่อกี้ได้ตัวนึงไปแล้วมันบ่ฮะ
เฮ้
ตัวที่สามมันบ่ตัวที่สี่มันบ่นี่
ตัวที่สี่เดียว
เออเอาบ่ต้องก่อนเฮาบ่ต้องไปลาบพี่น้อง
ผู้ไล่หลาบเป็นเหรอ
ลาบเป็นหมดละ ใครก็ลาบเป็นหมดแหละแต่มีแต่ข่อยน่ะให้เมียเฮ็ดให้กิน <laughs> พี่เบิร์ดเป็นบ่ เนาะแต่ว่าฟักฟักไปพี่เบิร์ดเฮ็ดเป็นอยู่ดอกแต่ว่าฟักให้เนาะ
ฮะ ว้าย เบิดหลาบเป็นตัว บอกเขาเขาเอาช่อนปาดเอา
คูดคูดคูด
แต่นี่มันตัวน้อยต้องสับ
เออ เออสับเลยก็ได้
เออ
เอาแก้ปัญหาเอาเองแล้วบัดนี้
อืม
เอออันเนี้ยเลยพี่น้องกกลัก กกลักข้างพุ่นก็ว่าคักแล้วมาข้างนี้ก็คักอีก อ่าไม้นี่เฮาคือ จังได
มีปลา
อันห้องปลาขึ้นไปไว้ก่อนเนาะ อันพี่น้องไม้ไม้นี่กับซ้ำนี่ครับไม้ที่สองเนาะครับพี่น้องเนาะไม้ที่สองเขาได้ประมาณนี้ปลา
เออยกมาได้ ยกมาได้เดียว
เอายกปลาพี่น้องเมืองเนาะไม้ไม้ที่สองเขาก็จะเอาปลาไปเก็บไปพี่น้อง
ขาดเลยนี่
มีอย่างแน่เนาะ เอออันนี้ครับไม้นี่ครับไม้สองเนาะไม้สองอีกกระชังหนึ่งครับพี่น้อง อีกกระชังหนึ่งเนาะ อีกกระชังหนึ่ง นี่ครับไม้สองครับพี่น้องไม้ที่สองไม้แรกกับประมาณนี้ครับ เออ ไม้สองก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวไปต่อไม้สามกันเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวให้ให้พนักงานเขาพักก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวต่อกันหมายสามครับ หมายนี้สวัสดีครับ